ใครที่กำลังอยากออกป้ายแดงนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ ดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย
มายมีคันนี้มาแนะนำนะคะ คันนี้เป็นกระบะ สี่ ประตูตัวเตี้ย เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม ตัว L D A นะคะ คันนี้ค่ะราคาถูกกว่าป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ค่ะ ป้ายแดงขายอยู่ แปดแสนสี่หมื่น ร้านเราขายอยู่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แถมได้ไมล์เพียง หกพัน โลเท่านั้นค่ะ ได้แม็กใหม่ด้วย แล้วก็ได้ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันดีกว่าค่ะ มาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าตัวท็อปเลย มีไฟ daylight อยู่ในกรอบเลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยค่ะ คันนี้เป็นโฉมกระจังหน้า Minor Change นะคะ เพราะว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว เป็นโครเมียมแบบ สอง ชั้นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ปีใหม่สวยสุดๆเลยค่ะ คันนี้ได้ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ พร้อมยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นเลยค่ะ สติกเกอร์ CAB โฟร์ อยู่ครบเดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้ไฟท้ายตัวท็อปแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์ติดตั้งมาจากโรงงานเลยค่ะ สภาพใหม่มากค่ะ ยังไม่ได้มีการใช้งานหรือว่าบรรทุกอะไรใด ๆ เลยค่ะ คันนี้นะคะมีกล้องมองหลังมาให้กล้องถอยมาให้ด้วย แล้วก็สติกเกอร์อยู่ครบเหมือนเดิมเลยค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ด้วยนะคะ คันนี้ป้ายเป็นชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็นป้ายกรุงเทพนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าค่ะ สภาพใหม่มากค่ะ แทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า และตรงนี้ค่ะเป็นที่พักแขนนะคะ พร้อมที่วางแก้ว สอง ช่องค่ะ ด้านหลังนี้ก็มีที่เสียบ ยู เอส บี มาให้นะคะสำหรับชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็มีที่แขวนของมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารข้างหน้ากันต่อเลยดีกว่าค่ะ ต่อกันที่ห้องโดยสารนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์เพียง หกพัน โลนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction รับสายต่อสายในพวงมาลัยอันนี้เลยนะคะ เพียงแค่กดตรงนี้ได้เลย เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ แบบไร้สายได้เลย แล้วก็คันนี้นะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ฟิล์มยังติดอยู่ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ บอกเลยว่าที่มายบอกไปต้นคลิปว่าที่ขอให้ลูกค้าดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่ามันเหมือนป้ายแดงจริงๆ แล้วก็คันนี้พิเศษสุดๆเลยได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ และด้านบนนี้ค่ะม่านบังแดดนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้มีการแกะพลาสติกออกเลยค่ะ ยังใหม่มากๆ และด้านบนนี้ก็เป็นช่องเก็บแว่นตานะคะ แล้วก็ตรงนี้เหมาะสุดๆสำหรับสายมูนะคะ จัดระเบียบได้ ถ้าลูกค้าอยากมีเครื่องรางของขลังนะคะ สามารถมาใส่ตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องห้อยแขวนให้มันบังหน้ารถนะคะ เพื่อที่เป็นทิวทัศน์ในการมอง รอบๆรถค่ะลูกค้า และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะตัวนี้นะคะ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า L D A CAB โฟร์ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ คันนี้นะคะไมค์ขอย้ำว่าถูกกว่าป้ายแดง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเลยค่ะ ประหยัดเงินในกระเป๋าสุดๆ ลูกค้าได้คันนี้ไปคุ้มค่ามากนะคะ ในราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ และจัดส่งรถฟรีให้ถึงบ้านค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างหรือ ไอ ดี นี้เพื่อสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ